สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 14 นะครับผมมิถุนายนนะครับผม2564นะครับผมวันนี้สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอาจจะหลายวันหน่อยไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้นะครับผมพอดี มาทางอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเนี่ยมันไม่ค่อยมีคลื่นนะครับอยู่บริเวณพื้นที่เขาบ้างไม่มีคลื่นบ้างก็ไม่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องได้รับชมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอท่าแซะนะครับผมเดินทางมาขุดเจาะบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นบ่อลูกที่ 4 ของผมที่ได้เดินทางมาเจาะนะครับผม ก็เช่นเคยครับผมมาพื้นที่ตรงนี้ก็ เจ้าของแกได้เจาะไปแล้ว3ลูกนะครับผม3บ่อปรากฏว่าแกไม่ได้น้ำหรือได้น้ำน้อยนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นลูกที่ 4 ของแกผมมาทำการขุดเจาะอยู่ตรงนี้นะครับผมปรากฏว่าก็ได้น้ำอย่างที่เห็นนะครับผมก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมพอใช้แน่นอนท่อออกนิ้วครึ่งนะครับผมไหลอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับผมแบบนี้ บ่อบาดาลบ่อนี้ขุดเจาะลึกลงไปอยู่ที่73เมตรนะครับผมเจอตาน้ำอยู่ที่63เมตรนะครับผมสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมอันนี้ของคุณลุงเจ้าของแกเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับพี่เจ้าของแกหน่อยนะครับผม อันนี้ของคุณลุงเจ้าของสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอยู่ที่ไหน
อยู่ไอ้รับล่อครับ อยู่บางมาดบางมาด
รับล่อ บางมาด
บ้านบางมาดตำบลรับล่ออำเภอท่าแซะ
จังหวัดชุมพร
จังหวัด
คุณลุงขุดเจาะมาแล้วกี่ครั้งบ่อบาดาล
3 ลูกแล้ว3 บ่อแล้ว
ได้น้ำไหม
ได้น้ำแต่พอใช้ในครัวเรือน
ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น
ไม่พอใช้รถทุเรียน
มันจะลดทุเรียนก็มันไม่พอ
ไม่พอใช้
ครับ
อันนี้ผมมาขุดเจาะบ่อนี้ก็ได้น้ำอย่างที่เห็นเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่มากก็ถือว่าไม่น้อยพอใช้
ครับ
ดีกว่าที่ผ่านมาเนาะ
น่าจะดีกว่า น่าจะนะ เพราะว่านี่เพิ่งจะเริ่มทดลอง
น่า เพิ่งจะเริ่มขุด อันนี้เราก็เป็นอย่างผมขุดเจาะบาดาลผมก็จะลงปั๊มเทสน้ำให้ดูเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมมันขาดมันแค้นตรงไหนผมก็ดูแลลูกค้าไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ วันนี้ลุงก็ไว้รถทุเรียนเนาะสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้
ครับ
ฝากบอกสำหรับคนที่อยู่ทางท่าแซะชุมพรหน่อยหลายๆคนเนี่ยเขาขุดเจาะบาดาลแล้วก็ได้น้ำน้อยหรือไม่มีน้ำมั่งคุณลุงฝากบอกหน่อย ว่าการหาน้ำของผมเป็นแบบไหนการทำงานผมเป็นแบบไหน
การหาน้ำผมว่าโอเคอยู่ ดีกว่าที่ว่าไอ้ใช้เหล็กวัดอ่ะมันจะแน่นอนกว่า
ดีกว่าใช้เหล็กวัด แน่นอนคือเจอตาน้ำอย่างที่เนี่ยเราเจอตาน้ำแต่อาจจะลึกหน่อย
เจอตาน้ำดีกว่า ครับ
นะครับผมขอบคุณคุณลุงมาก อันนี้ก็คือปริมาณน้ำที่ไหลนะครับผมก็ตกอยู่ประมาณสักชั่วโมงละ 7,000 ถึง 8,000 ลิตรนะครับผมท่อนี้ครึ่งไหลขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าเรามาเจาะเกินความคาดหมายนะครับผมเพราะว่าเรามาก็กะว่าเราจะไม่ได้น้ำเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาเจาะมาแล้วหลายรอบนะครับผมก็เป็นการวัดดวงนะครับผมการเจาะบาดาลนะครับผมสำหรับผมเนี่ย ก็คือไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผม ไม่เพียงพอในการใช้ผมก็ไม่เอาตังค์นะครับผมของผมต้องทำได้ดีเลยนะครับผมต้องให้ถูกใจลูกค้าทั้งสองฝ่ายทั้งผมและทางลูกค้านะครับผมถึงจะรับเงินนะครับผมอย่างนี้ผมก็เทสน้ำให้ดูเป็นวันสองวันนะครับผมถึงจะรับเงินนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมอยู่เขตภาคใต้นะครับผมอยากจะขุดเจาะบาดาลนะครับผมช่วงนี้ผมอยู่ภาคใต้อยู่ชุมพรอยู่นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผม 0981297796 นะครับผมสโลแกนของผมก็ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์นะครับผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมเพราะว่าซ่อมไม่เป็นสวัสดีครับผม